I like it
อะไรคือเป็นไร
like that, just like I've been a nasty girl,
หนูจะเต้นเพลงนี้
been a nasty girl, nasty, I've been a nasty.
เออเออ
Baby, put it on me. I like it just like that, just like I've been a nasty girl, nasty, I've been a nasty girl, nasty, I've been a nasty girl, nasty, I've been a nasty, nasty, nasty. Is somebody match my freak?
สวัสดีนะคะ
Is somebody gonna match my
หนูมันไม่ใช่เวอร์ชัน นี้มันไม่ใช่เวอร์ชันนี้หรือเปล่าผิดเราผิดเวอร์ชัน
Is somebody gonna match my nasty? I got stamina, they say I'm an athlete.
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
Is somebody gonna match my freak?
น่ารัก
Need somebody with a good technique.
จริงเหรอคะพี่ดอนครับหายโกรธไหมคะแต่พี่ดอนจะสาวมาให้ดูหายโกรธไหมคะ
Is If you keep up with me, I'll keep on coming back. If you do it too good, I wanna get attached.
พี่ปาทู ขอบคุณใจส้มนะคะพี่ปาทูขา
'Cause it feels like
น่ารักที่สุดเลยส่งใจส้มให้หนูด้วยค่ะแต่พี่ชื่อปาทูจริงๆปะคะ
I like it just like that, just like that.
พี่สัน
I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty, nasty, nasty.
Yes.
I've been a nasty girl, nasty.
uh, where you from?
I've been a nasty girl, nasty.
ผมไม่เคยกับน้องสักวันนะอ้าวก็เห็นบ่นว่าหนูหายก็นึกว่าโกรธ
Time, pull up, make a scene. Party
นี่เพลงนี้
you can lean.
เราไม่ได้เต้นนานแล้วนะคะ
Thighs on the seat.
พี่โซค่ะสวัสดีนะคะนี่หนูไม่ได้เต้นเพลงนี้นานแล้วพี่โซพี่พี่รุนสวัสดีนะคะแซวเล่นเอาพี่โซค่ะขึ้นอะไรยังครับเอาแซวเล่นเหรอเราเขาโอ้ย เราเราจะแยกขยะกันกินทำไมเดี๋ยวหนูพาไปวัดไหมไปลงทานด้วยกันพี่โซเราต้องไปลงทานด้วยกันคือไม่มีใครส่งของขวัญให้หนูเต้นเหรอคะหนูจะได้เต้นเลยคือหนูเต้นเลยแล้วเดี๋ยวของขวัญตามมาทีหลังจะมาดูไงอ่ะนั่นแน่ตากผ้าแป๊บตากผ้าไปดูหนูไปค่ะเฮ้ยเฮ้ยหนูไม่ได้เต้นนานหนูลืมหนูลืมแป๊บนึงหนูขอคิดก่อนแล้วนึงนะเขาเต้นยังไงกันนะเขาเต้นยังไงกันเหรอคะพี่เฮียวเพลงไก่พี่พี่ตั้มค่ะขอบคุณนะคะหนูลืมท่าเต้นหนูพูดแค่นี้แหละเพราะว่าหนูไม่ได้เต้นมาเดือนครึ่งเพลงนี้เฮ้ยเพลงนี้เขามีท่าเต้นใหม่มันจะเป็นเนี่ยเฮ้ยเต้นไม่เป็นต้องไปซ้อมก่อนอันเนี้ย เมื่อคืนพี่ภาพตัดเมาเหรอคะหนูก็นึกว่าพี่ไม่เมา น้องพีสวัสดีนะคะ คืนนี้แบบไม่ได้เต้นนานลืมออกมาเต้นไงอ่ะ สวัสดีนะคะ ลืมค่ะ เมื่อคืนพี่ภาพตัดกินอะไรเข้าไปครับ สวัสดีนะคะ หนูต้องเต้นเพลงไก่จริงๆเหรอเนี่ย พี่ลาฟาสวัสดีค่ะ Bad girl like you Bad girl like you บอกคืนนี้ฉันไม่ ลาฟาสวัสดีค่ะเฮ้ยแล้วเราเต้นไม่เป็นอ่ะพี่วันนี้น่ารักมากเลยจริงเหรอคะพี่ลาฟาว่าไงคะ ว่าไงเหรอคะพี่ซาลอสสวัสดีนะคะ เพลงไก่เพลงไก่ เพลงไก่ที่เราเต้น ว้าย สวัสดีค่ะป่าโดนว้ายเป็นป่าโดนเหรอคะเนี่ย My name is สวัสดีครับ จอดังคง <laughs> ดังคงไปเหรอ Bad Girl like you แล้วชอบไหมคะพี่ตั้มขาแล้วชอบ Bad Girl ไหมคะหรือว่าชอบ Good Girl ว่าไงวัยรุ่น วัยรุ่นตอนปลาย <laughs> Bad Girl คือพี่ตั้มชอบชอบชอบแบบไหนเหรอคะพี่ลุง พี่ลุงขาสวัสดีนะคะ ว้ายไม่ได้เจอนานมากเลยหายไปไหนมาคะพี่ลุงขา อีกรอบ